ตัวอะไรเนาะ จะไปไหนเนาะพ่อเอ้ย ตัวใหญ่เลย เขาจะไปไหนกันตัวอะไรเนาะ ดูชี้ดูชี้ตัวอะไร ไปไหนเนาะ ตัวอะไรเนาะอยู่ในน้ำ จะไปไหนเนาะ ลอยลองลองอยู่นี่เพิ่นอยู่นี่ประจำเนอะค่ะเนาะ มีตัวเดียวที่อยู่นี่ประจำนะคะเขาก็ไปมาไปมานะ เห็นบ่ค่ะ ลอยน้ำด้องๆไปแล้ว เห็นบ่ ตัวอะไรเอ่ยไอ้แข่น้อยเด้อไอ้แข่น้อย แข่น้อยข้ามห้วยไปแล้วพี่น้องเอ้ย